มื้อนี้อาจารย์พญามาเล่นเมืองร้อยเอ็ด มาหาอาจารย์เจริญชัย พอดีก็มาเล่นนำก็เลยมาหาบ้านคุณแม่บัลลังก์เสียงระฆังทอง สมัยแต่ก่อนเมื่อปีกายเนาะแม่เนาะ เมื่อปีกายดีเนาะ เข้ามาเนาะ ปีกายมาเก็บข้อมูลงานวิจัยวาทลำกลอนอีสาน ก็เลย เดี๋ยวนี้จบเป็นด็อกเตอร์แล้ว <laughs> ก็เลยมายามแม่ ก็เลยสิให้แม่นี่ลำ ลองเบิ่งลำจำได้บ่เนาะ ว่าให้ลำทางสั้นลองเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ลองว่าดูมันเป็นจั่งใด ว่าได้บ่เฮา
โอละนอ แล้วละเปิ้นเวินในแก้มเจ้าเปิ้นเวิน แก้มไม่แก้มเปิ้นเวิน คันแก้มเจ้าเปิ้นเวิน คันสู่เพิ่นแฟนเพิ่น คันสู่เขาแฟนเขา หนักปานใดกะสิหาบ หยาบปานใดกะสิเอา บ่โศกเศร้านินทา พญาฟ้ากะสร้างว่าแต่พานางหางนางมี พานางเป็นเศรษฐี ขี่เรือบินฟรีๆ ยามไปเล่นไปเที่ยว น้องบ่เกี่ยวลำเอียง แล้วบ่อาทิตย์หรือเสียง สิเอาเกี่ยงเมื่อถอยเข้ามาแม่ โอ้ยละนอ คนงามเอ๋ย
มันเป็นอัน
และแม่นว่าเดี๋ยวนี้คันเว้าเท่านั้นกะสะก่อนเด้อนาย จังว่าเอาละเนาะ กะแต่พอฟังได้ ให้ก่อนขอไปรอรอฟังก่อนเด้อ เข้ามาจังจอนก่อนเข้าใส่กันเว้า ซ้ำนั้นกะสะก่อนเด้อนาย ลำแนวใดเขากะลำไปแล้ว แนวใดทุกทามาสมเมฆขี่ฟ้าไปลอยเล่นเพไผ เห็นนั่นเด้อ เห็นตะกอนเมฆใหญ่ลอยลองเทิงบนเดิม คุณพ่อล่ะคือผลคือผู้อยู่เทิงบนฟ้า เป็นคือกาคือแฮง ขมอมลำก่อนซ้อมมุตีแล้วอายเทิงฟ้าสง่างาม คือก้อนน้ำลมปั่นลมตีไหลบ่มียามหยุดกะอยู่บนคอยท่วม คือกวางคือช้างเป็นทางยามยาง ก่อนนั้นเด้อก่อนนั้นคือโลกสร้างเซินพี่เบิ่งเอา มันเป็นเงาแปลงไว้ เป็นไอทวนทวนเหลียวบางคนตัวฟ้าเป็นเงาเก่าลันแหนม ยามเบิ่งเรือบินบังขี้ฟ้าเห็นจ้อยบ่เห็น ยามกลางเว็นเหลียวขึ้นแลดูจนเคยมีตะก่อนอื่นขึ้นไปร่วมเหงาเหงาตี เบิ่งก่อนนั้นเบิ่งก่อนนั้นแล้วก็เบิ่งก่อนนี้เป็นที่นอไซ ก่อนนั้นลีลายลายอยู่ทางแถวนั้นคือดำจักแหล่แลดูเพิ่นแนม ก่อนนั้นคือลูกแด่แลฟ้าต่างดิน มันไหลวนไหลปินลมตีปีบนส้มไปโดนแนวซึ่งผ้าให้สง่าตาม นี่นั่นเด้อนี่นั้นส้มขี้ฟ้า นี่นั่นละนี่นั้นส้มขี้ฟ้าเป็นโงนไหลไก่ เด้อคุณพ่อไหลบ่มียามหยุดอยู่บนค่อยท่วม กวนเด้อพี่คือกวนบ้านจ้าง คือกลางไปแน่เอาละเนาะ บัดนี้สิขึ้นเจ้าต่อก่อนเว้า เท่านั้นกะสะก่อนเด้อนาย พอเข้าแล้วสิเดินก่อนไป ไม่สาวพระนางสิไปสิพาพี่ดุงเดินพร้อม เข้าแล้วเดินเดิงส้มป่าส้มคณะผู้ไม่ในดาวดานดงดง ดานดาวเก้าลุมพระลานเดิน เมื่อนมองเห็นหมู่คณะแนวใหม่ จันได้คู่จันเด่นพวงพี่ดอกลาตีกับป่าเผยแย้มแก้มสีดอก ไม้นี่มีอยู่ในดงพิกาลงกาเล่าแค่เขาแค่หอม จอมใจน้องเดินโดนเพิ่นเสินเขินก็พอพี่ดอกไม้เพลงร้องกล่อมใจ ยามเมื่อไกลย่องคิดถึงพี่ยายามเมื่อไกลน้องคิดถึงพี่ยาได้แสนโศกโศกาซื่นอุลาเพิ่นมอง ลมผ่านตองใบตองคู่ยาวลมผ่านตองคุยตองคู่ยาวลมมาตีพัดตองใจน้องเส้นมันก็ใจน้องเส้นบานสีหน้านวลนวลไว้สะก่อนเท่านั้นนา แคนอยู่คนละทาง
เออ ยังเสียงดีอยู่คือเก่า เออ ยังเก่งอยู่คือเก่า ยังจำได้อยู่ขนาดแคน อันนี้เป็นแคนในอัน
มันยังหลงอยู่
แคนอันนั้นซื่อๆ เด้นี่ คันมันแคนอีหลีนี่เก่งกว่านี้ มื้อนี้หมอลำวิทยามายามคุณแม่บัลลังก์โพธิ์ เมื่อมา คุณแม่บัลลังก์ เสียงระฆังทอง บ้านหยังกับแม่เฮานี่
บ้านหนองใหญ่
บ้านหนองใหญ่เนาะ
ค่ะ หมู่ 1 อำเภอศรีสมเด็จ
อำเภอศรีสมเด็จ อ้าว แม่ยังลำอยู่เนาะ ซุมื้อนี้เนาะ ค่ะ มีงาน มีงาน มีงานน้อยงานใหญ่ก็ไปลำได้อยู่ดอก ลั่น เออ เป็นลำสายบุญบุญ บ่เอาแพงดอกแล้วว่า <laughs> เอา มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลาย มื้อนี้ให้ลำทางสั้น อีกจักหน่อยสิให้ลำทางยาวเด้อ วันนี้เอาลำทางสั้นเอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดี